Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing.
เขาก็งุ้มลง
อ้าวไหนฟางอ่ะ
นี่ดิฟางนี่ที่นั่งอยู่นี่
แล้วแล้วเราจะเอามาทำอะไรครอบปิดเหรอ
ครอบปิดจูดแล้วท่านทำไม
อะไรคือจุด
จูดก็คือเผาโอ้โถ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการจูดครับพี่น้องครับ จูดคือจูดบังไฟแหละครับ เอาละบ่ เอาละบ่เอาละบ่
มือนั่นละ
รู้ป่ะ
โอ
อู้น้ำน้อยพูดพูดแบบ
้
พอแล้วมันยังขักแขะเว้ย
เอาอันนี้ขี้ดินเอาเอาโป๊ะข้างๆไว้นะ
ครับโปะกลางยังให้คนมันเข่า
โอ้
เดี๋ยวไก่มันจะมีกินของกินใหม่ของฟ้า
ของฟาง พูดไทยด้วยอ่ะ เด็กว่าหนุ่มไหมพากันพูดไทยหมดเลยครับ
ของฟงของฟ้า
เอ่อเอฟมาได้นะครับผมผู้บ่าวบ่าวน้องไหมบ่แพงครับผมแถมอึดและถึกทนด้วยนะครับบอเสือกะ ลองถามเบิงผู้ที่เพิ่นได้ใส่งานครับผม
นำเสนอน้องฟุกเลยครับเรื่อง
ครับบ่ว่าจะเป็นไทยหน้านะครับผมน้องฟกน้องฟกนี่แข็งแรงสุดเลยใช่ไหมน้องฟก อันนี้สนามหญ้าสนามหญ้าบ้านหน้าเน็กโอ้ย
หน้าบ้าน
สนามสนามหญ้าหน้าบ้านเน็กนะครับ
โบเล่นนะป๋า
ฮะ กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าครับไอ้ กระเป๋าอยู่พุ่น
สิได้กินบ่น้ออ้ายเพิ่นว่า
กินอยู่
หวัดดีเพื่อนคือเป็นตะมวนแท้เพิ่นอันนี้ลืม
ไห้
รีบทำจะได้ส่งส่งไฟ
ไห้ จากบ่ทันบ่เห็นลูกไกลๆจำบ่ได้จำชื่อไอ้จำนาบ่ได้
หิวหิวหิวส่งมาบุรีรัมย์แน่
ฮะ
สบายดีที่บ้านเรา
ตัวนี้นะ
แมนครับผมสำบายดีที่บ้านเรานะครับสวัสดีหนึ่งพัน
แสงกำลังสวยเลยเนาะตอนนี้
ใช่แสงสวยมากเลยแต่ถึงแสงจะสวยยังไงแต่ก็สู้คนที่อยู่ข้างๆเราไม่ได้นะ
คิมมี่โนกามิมันเฮ้เฮ้
นุกูนิกะโจโมกานิกอโต
เฮ้ เฮ้จะ
ฮิซามากานิกิฮิเมตะ
เฮ้ย เธอดูค่ะกรรมวิธีการปิดขอบ
โอ้ยกำมีวิธีการปิดขอบ กำมี
เหมือนแนวยะ
โอ้โหนี่นี่นี่
สายยาแนว ขอบห้องน้ำ
<laughs> โอ้ยปีบกับหาปีบที่มันบ่หัวเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้อันนี้กว่าจะได้กินแต่ละตัวนะครับคุณหนุ่มมันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
อ่า
อ๋อแมนแมน
แหม่
เออใส่อีกนะ
แมน
มันก็แล้วแต่เลย
เออแล้วแต่ป่ะ
จืดๆนี่แหละ
<laughs> เขาบอกไซส์ว่าไก่อบฟางค้นอบไก่คักๆคนนะ
เออมันเป็นไก่อบฟางเลย
ฟังอกไก่เดี๋ยว
อืม หลอดปะเนาะ <laughs>
เอ้าฟิลเตอร์เข้าหน้าเธอฟึบ
เข้าหน้าเราแล้ว
เอ้าฟิลเตอร์เข้าหน้าเราชึบ
ปลาจะกล้าไหมผมนะปลา
คือว่าเขา
เข้าแล้ว มันได้เท่านั้น
<laughs> นี่แรงอยู่นะ แรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่นะเมื่อกี้ ถือว่าแรงพอสมควรเลย
ทำกี่ตัวครับ
วันนี้เราทำกันกี่ตัวครับท่านผู้นำ
เธอเธอทำไมไม่เอาออกมาดีๆแป๊บนึงนะคะ
ท่านผู้นำ เราทำกันสี่ตัว
อ่ะ อืม
มักเลขสี่
อุ้ยโทรศัพท์ร้อนมาก แล้วมันก็กระตุกแล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมเน็ตกระตุกไหมครับพี่น้องอยู่บ้านครับผมเน็ตอยู่จังหวัดหยังอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม เดี๋ยวเราจะทำการอบอึบไก่ไก่
เราทำการยาแนวมันอยู่นะคะ
เอาครับ
ต้องมาล้างนะ
เฮาสิได้กินบ่ มาถาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ครับผม ฉัน รักมีนเท่า
ขวา แย่งฟิลเตอร์
ฟ้าเฮ้ยพี่จะจุบเรานะเฮ้ยพี่
แย่งฟิลเตอร์ ไม่นี่แย่งฟิลเตอร์มาละ เข้ามาละ
จะจุบเราเนี่ย เขาบ่ได้บอกว่าเขาสัมมาเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆนี่เจ้าของเพลงก็เข้ามาดูนะครับ บักจ่าคนจังไรครับผม
โอ้ตาเต็ม
โอ้โอ้กาเต็มเดี๋ยวจังลบรูป
ให้พี่เก่งถือให้ไหมกล้องไลฟ์อะ
เดี๋ยวลบรูป อันอันนี้เราอันนี้เราเผาก่อนรอบหนึ่งก่อนไหม จริงๆเราอยากดูทั้งรูปทั้งอะไรมันอ่ะเออพี่พี่เก่งคือถืออะไรจ้ะ
นี่เราดูในนี้ สุรินทร์อำเภอหยังครับ
สีขอรภูมิ มาเดี๋ยวผมลบรูปให้ก่อน
อิจฉาตั้งอาครับ คุณคุณ สิงชัย
รูปไอ้อะลบออกเลยก็ได้เพราะว่าอัน เพราะว่าไอ้เอาออกหมดแล้ว
จริงๆลบหมดเลย เพราะว่าทุกคนก็ออกหมดแล้ว
เออเนาะลบหมดเลยนะ
อืม โอ้โหโอเคครับ
จุดลงจุดเลย แล้วเรามีไฟชงไฟแท็กไหมเนี่ย
เรามีที่จงที่จุด
เออ
ไอ้อันนี้อยู่ของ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 มงของแม่
มันจะไม่มงไม่ไหมใช่ไหม
สวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนด้วยนะครับ
อืมพันห้าก็พอ
เอาจุดได้เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวโอ้ยยังไงกันนะลูก
เออเห็นไหมอุดีนี่มันสิใหม่ล่ามบ่นี่ สิล่ามบ่นี่
ล่ามมันไหมเพื่อ
เอ้าจุดพี่น้อง เอ้าไฟแช็กบ่มี
มันบ่หมายมันบ่หมายล่ามแล้วมันหมายเครื่อง
มีไฟแช็กบ่ บัตรนี่ครับผมพี่น้องครับเป็นปัญหาโลกแตกของไทยบ้านเฮาครับโอ้
เอาไฟแช็กอันนั่นเด้เออนั่นน่ะไฟแช็กแม่น่ะ
ว่า กำลังสิบอกว่าบ่มีคนนั่นนั่น เอาแล้วครับ
เปิดเปิดเปิดพิธี
เอามามาแผนกสร้างภาพมา
โอ้
ผมก็ยืนดิยืนให้มันคบกัน
เออเอาเอาเอามาที่ท้ายให้มามามาเออมามา
เป็นรองประธานอยู่
ลบยังลบยัง
มาดิแผนกช่างภาพเออเป็นไงเป็นการมา
หรือเอากล้องอันนี้
อ๋อเอากล้องดิอู้คือโทรศัพท์กูฮ้อนวือๆเถอะวะ
เออนี่เอา
เออโทรศัพท์มันร้อน
อันนี้
ลบแล้วติ
อ่าครับ
เอาเขามาเบิดทุกคนเลย
ลบยัง
ครับ บัตรนี้สองสองสองเออเอา
นั่นแหละ ตำรวจเขาจะตามหาตัวถึก
ฝั่งนี้มอบโค้กให้กัน ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนติดกันเนี่ยเอา
มอบโค้ก มอบโค้กให้แก่กัน
เออครับ
ตายแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้บอกให้คนรู้ว่าฉันนี่แหละเป็น
เล่นฟิก
โอ้ฉันนี่แหละเป็นคนจุดเออฉันนี่แหละเป็นคนจุดอ่าเอา
คนเอาย่ามาวางเออฉันนี่แหละอ่ะ
เขามาอีกนมนมนมยังเขามาอีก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 
ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำกูสิบอกไปน้ำเนี่ย
บีบเข้ามาบีบเขามาอีกเขามาอีก เออ
ท่านผู้มี
หนึ่ง
เดี๋ยวได้ยินได้ยินเสียงผมไหมเนี่ยเอาถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ เอามาอีกรูปจากรูปนะ เอาไปเรื่อยๆกล้องถ่ายรูปไหม หนึ่งสอง ความรู้สึกซ่าเนี่ยมันสินอก
อ๋อเป็นไทยวิดีโอแล้วมั้งนั่น
บัวหมุนติ้ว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 อยู่นี่ เนี่ย
เออได้แล้ว
นี่เด้อ
โอเคมาได้แล้ว บัดนี้ จะได้ถึงเอออาประธานในพิธีครับ
อ่ะ อ่ะเจ๊มา
ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประชุมเพลิงไก่อย่างเป็นทางการ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านท่านธีรพงศ์โตสูงเนินโอ้ไม่ใช่สิเปลี่ยนนามสกุลแล้วเป็นธีรพงศ์โตแหน่ปะโตแหน่
อืม
ทำไมทำไมเขาบอกทำไมเขาบอกว่าให้จุดน้อยๆกันเยอะเลยอะ จุดน้อยๆก่อนแล้วค่อยเอาเฟียงใส่เอาตามสไตล์แล้วเนาะ
ตามสไตล์ครับผม
นี่แหละสุดสุดนี่ละ
สูตรไฟสูตรมันครับนี่ละสูตรใหม่ เฮ้ยเขาต้องจุดจากข้างล่าง โอ้ยจุดจากข้างเนี่ยต้อมพื้นต้อมพื้นนี่แม่ต้อมพื้น
ตัดริบบิ้นไป
ตัดที่ขึ้นแล้วเนี่ยประธานในพิธี
แล้วก็จุดจากข้างในเหรอ
บอกข้างล่างนี่แหละข้างนอกก็ได้
อ่ะ เนกมันมั่ว
ไปแล้วไปแล้ว อ้วนออกแล้วพี่น้อง ถอยมาเธอเธอ
เจอเลย
ถอยออกมา
เจอเลย
เจอเลย เจอหน่อย
เอาใหม่มีบอก
เจอหน่อยหนึ่งเม็ด เอาแล้ว
เตรียมนงเตรียมน้ำไว้ด้วย
ร้อนต้นไม้
อำ อำเภอเอ้ย
ต้นไม้
<coughs> ต้นไม้ไม่ไงอัน
ต้นไม้เยมุนไม่ซะเนาะ
<laughs>
นี่นะคะแล้วก็ทำการประชุมเพลิงไก่แล้วเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนคืออย่างวะ
พูดู โหดู
กินกางเกงคืออย่างวะ เนี่ยฮะ
ไม่ดู
คืออะไรอะ ฮะ อำเภอกินกางเกงคืออะไร เพิ่นพิมพ์มาไหมเฮ็ดให้ข่อยงงอีกเยอะอยากรู้อยากกินก็
จะได้กินบ้านุ่ม มึงมึงยังสิมันพอปกติ
ไปลักไก่ไผ่มาครับท่านวะ
คือสมัยเด็กๆเนี่ย อ่าอยากสิบอกไอ้ายยังว่าที่เขาไปเตะบอลเราแพ้เดิมพันบันน้องย่างนะเราเขากลับมาบ่มีหยังกินแล้วเขาไปลักไก่กันนะ มึงได้ไปลักกับกูบ่ เคยทำไก่อบฟางกินครับพี่น้องครับไปไล่คุบไก่ครับผมอยู่บ้านเขาแล้วบัดนี้ก็เขาเอิ้นว่ายังไงได้ไก่มาตัวหนึ่งอบปรากฏว่าไหม้หมดเลยเธอ แต่กินกันสิบคนเป็นไก่ที่อร่อยที่สุด
เวรกรรม
โอ้เคยสิไก่ปานนั้นโอ้คนบ่ได้ยินเสียงผม
สิถ่ายรูป สักครู่
ไก่โพดมาเนี่ย หูอยู่ไหน
<laughs> เพิ่นบอกรัดเนี่ยเพิ่นบอกรัดด้วยกันเนาะ
รัดเลยเหรอ
เออ
เนี่ยไฟสปอร์ตไลท์ตัวนี้โอ้ยซองมากนั่งกินกันไม่โดน กินไก่กัน บอลแม่ซะ อยู่ต้องกันเบิดมือป่ะนี่
ควร
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงจะมีไฟออกมาแบบ
โอ้เห็นแต่ขวัญ <laughs> ไม่เห็นคน
แบบแบบเป็นแบบไดไออะ
มือตึ๊บ
ร้อน
ขวัญบังเขา
พริกพริกพริก พริกพริกป๋า พริกแดงพริกแดง พริกแดง
พริกแดง
มันเป็นพริกแดงนะพริกแดง
ทำไมมันช้ากว่าทุกทุกอันอ่ะเอาจริงลองลองดูเบอร์เซีย
มันเที่ยงแล้วเนาะ
ทำไมมันช้ากว่าทุกครั้งอ่ะเอาลองดูไม่เชื่อมึงนะ
ฮะ อ๋อมันเป็นแบบมันเป็นแบบอันนั้นครับ
อะไร
อ่ารักครับถือไว้ก่อนครับที่รัก เป็นอย่างนี้
ร้องเพลงมีคนเห็นเธอที่เยอรมันนะครับ เห็นใคร
นี่
เห็นใคร <laughs>
โอเค ไปแล้วใช่ไหม
ผมอยากรู้เลยครับว่าเห็นใครที่เยอรมันนะครับ
มีคนเห็นเธอที่
เฮ้ย เออ อ่ะ
เยอรมัน
ฮู้ฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่
อ่ะ อ่ะ
อีจัน
อ่ะ อ่ะ
แต่เป็น
อ่ะ
มิสจันจิรา
อืม
ขอบคุณสามไว้ ให้เธอตายที่เยอ
อืม อ่ะ อ่ะ
รมัน
อ่ะ
ตอนนี้พี่ส่งดอกไม้จาน หาอะไรจบหน่อยนะ
อืม
หาอะไรลงมาไหนกันทับทาหันไปเบิ่งมัวมึงบอกอย่างกันว่า ตลกแอะ
เบิ่งเบิ่งตัวเบิ่งตัวเครื่องดื่มก่อนเบิ่งตัวเครื่องดื่มก่อน
ก็เครื่องดื่มนี่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง
ไปพาไป
อย่าว่าแต่จังสั่นจังสี่อย่าว่าจังสี่จังสั่นอย่าว่าจังสั่นจังสี่
อ่ะพี่เก่งถือมา แล้วแล้วพวกเราดำเนินรายการ
ฮะ พวกพวกเราดำเนินรายการเหรอมา
โอ้จัดจัดจัดรีบจัดจัดเลย
และโอ้นี่นะครับสนับสนุนโดย สนับสนุนสนับสนุนโดยแฟนต้า อันนี้เป็นโค้กจากที่บ้านไหมผลิตเองนะครับผมเป็นโค้ก
แล้วคืออะไรรู้ปะ
สารสกัดจากน้ำกัญชาครับ
อะไรรู้ปะว่าเป็นแบบวัยรุ่นชายฉกรรจ์เต็มไปหมดเลยนะ
ว่า ใช่
ไม่มีเหล้าไม่มีเบียร์สักแอะ
ไม่มีเบียร์
มีโค้กกับน้ำส้ม
ครับผมข้าวเหนียวจงเจริญ นะครับผมเป็นผู้ชายวัยรุ่นทั้งแผงนะครับผมแต่พวกผมไม่กินเหล้ากินเบียร์นะครับผม
สูบซาอย่างเดียวเหรอ
สูบซาอย่างเดียว
แต่พวกผมไม่กินเหล้า ฮะแต่พวกผมไม่กินเหล้ากินเบียร์ครับผม
ผมผมกินเบียร์ครับผมไม่กินเหล้า เรียกว่าเราไม่มีแอลกอฮอล์ที่เป็นประเภทเหล้า สนุกสนานครับที่บ้านเอ้าเราจังใส่อีกบ่นี่ ใส่อีกบ่นี่
ให้มันอบ
อ๋ออันนี้มันอบอยู่นะ ไฟเบิร์ดแล้วนี่คือมันอบอยู่บ่
อืม
โอ้ว้าว
สั้นๆเพิ่นก็เอิ้นไก่เผาฟางเท่านั้นแม่นบ่
โอ้ว้าว
เออ
อ่าไปนะไปโดนบ่ ไปใส่หนุ่ม โหกบ่
ปีนี่ขาวครับ ชุดน้องมีนสวยเนี่ยจะเอฟกันอีกใช่ไหม จะสุกหรือจะไม่เนาะเรามารอดูกันค่ะ มาตะโบย พ่อเขาครับครับ มาตามหาพ่อค่ะพ่อพูดได้เนาะป่ะเนี่ยเนาะ
พี่นินจาตัวน่ะมันบอก
ตอนนี้ไม่ใช่ จัน แต่เป็นมิสจันจิรา
สวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนครับ
สวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันคนค่ะน้องมีนรักหลอกหมูยายมนมาทำกินกับไก่อบฟางเลย
คนดูถึง สองพัน เมื่อไหร่เราจะมีแจกเราจะแจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจกเฟียง
รอบที่แล้วคุณยังไม่ฟ้อนเลยขนาดคนสองพันคนคุณก็ไม่ฟ้อนเขาทวงอยู่อ่ะ
อ่ะถ้าคนดูสองพันคนเราจะมีเรามีเรามีอะไรให้ดู
เออ
เราจะเผาเฟียงให้ดูเลย
เราจะเผาฟางให้ดูถ้าคนถึงสองพันคนเราจะเผาเฟืองให้ดูนี่ดูที่นั่ง วี พี สร้างมาล่างก้อนขี้ไก่เต็ม ขี้ไก่เต็มโอ้
ไล่เราเป็นรายการ
เราเป็นรายการแบบสดๆนะ
เราเป็นรายการสด ดูท้องฟ้าดีสีพัดเพียวเลย
หมดจะมอบ
เฮ้ยดูท้องฟ้าสวยอ่ะ
ท้องฟ้าสวยมากเลย
มา
นี่จะปล่อยมันเนี่ยโอบโดนบน แต่มันต้องใส่ไฟมายังไงวะ
เปรียบเสมือนแบบเหมือนเวลาเราไปงานแบบ
ในโรงแรมใช่ป่ะงานเลี้ยงในโรงแรม
มีแบบบาร์เทนเดอร์แบบ มีโต๊ะบาร์
มีบ่อยนะ
เออมีบาร์เทนเดอร์
อ๋อบาร์เทนเดอร์แล้วก็มี
แบบเนี้ย
เออ
คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเอออยู่ตลอดเวลา ในส่วนของแขกที่มางานวันนี้ก็ ที่จุดไฟไปด้วยอะไรไปด้วย นะ เดี๋ยวพาไปดู ไก่กันนะคะ อยู่อีสานกรีกี่วันครับ อยู่อีสานกี่วันครับ เรื่อยๆค่ะ ผู้จัดการเก่งของเรา
รอที่สุดในย่านนี้แล้ว
โอเคโอเค ได้เลย กินโค้กตามภาษา กินโค้กตามภาษาแบบ สาวใส่ใส่ไร้แอลกอฮอล์ เป็นไงคะเชฟวันนี้ ใกล้จะได้กินยังคะ
ใส่แล้ว ใกล้ไหม้แล้ว
<laughs>
มา พ่วงพ่วง
เอาเอาใส่เข้าอีกเหรอ มาแล้วค่ะแผนกดนตรีของเรา เฮ้ยจะบ้าฮะฮะฮะนี่นะครับมาได้เห็นเมื่อกี้แหละได้เห็นอยู่ประมาณสามวินาที นะฮะ
คือเขาไม่ได้เปิดตัวให้ใครเห็นง่ายๆนะ
อืม
ส่งมาทางศรีนรงค์นะครับ
โอ้ยน้ำลายแม่ เฮ้ยฟิลเตอร์อุ๊ย
อุ้ย ดึงฟิลเตอร์เข้าหน้าตัวเอง
<laughs> แย่งฟิลเตอร์
ฟังเสียงสุดท้าย
ไม่ใช่เส้นสุดท้ายอะเยอะเยอะเลย
โฟกไม่ใส่อะ
คล้อยลงมา
โอ้ นาย
ผู้ใดเป็นคนผู้ใดวะ
งงนะ พี่มีนสวยจังค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันเกี่ยวเลยมันเกี่ยวเลยต้องมันนี่
นายสั่งโอ้เราจุดเพิ่มแล้วค่ะทุกคนณจุดจุดนี้ นะคะ คือเราจะต้องจุดแบบนี้อีกกี่อีกกี่รอบอะ สองสองทีเหรอ อันนี้คือเราอบหนึ่งตัวเหรอ นี่คือวิธีการที่เราจะได้กินไก่แค่หนึ่งตัว โอ้ my gosh นี่นะคะไก่ที่มันยังมีอีกประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านตัว โอ้โหแต่มันร้อนมากเลยพระเจ้า
อยากให้ใครหนามึงดิ
เฮ้ย ไอ้เต้าบ้า นี่มันหน้าตาของคุณหนุ่มเจ็บสำฟ้าเองเหรอคะนี่ ไอ้เต้า ไอ้เต้าเรา
เอ้าเฮ้ยพี่เต้าป่าลาว พี่เต้าลาว ไม่ไหวแล้ว สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนี่พี่เต้าลาวนะ พี่เต้าลาวของเรา
เออมาเจอได้ที่ไหน
แล้ววันนี้มาเจอได้ที่บ้านของไอ้เต้าลาว
เออไอ้ตาลาว
เต้าลาวเออได้ไหมต่อไปไอ้เต้าลาว
อ๋อ สองรอบครับ เมนูคลาสสิกของคนต่างจังหวัดค่ะแต่เชื่อไหมว่ามีน่ะเพิ่งเคยทำนี่แหละ <laughs> พี่เพิ่งเคยทำนะ ไม่เคยทำไม่เคยทำกินไม่เคยทำ อะไรแบบนี้มาก่อน อืมด้วยถึงอยู่อุดรอยู่บ้านพี่ก็ไม่ได้ทำกินแบบเนี้ย <laughs> มันเริ่มมีอันนี้ปลิวมาหาเราแล้วทุกคน อิจฉาจัง ไม่ต้องอิจฉาค่ะเอามาฝากกันนี่แหละเอามา แบ่งปันภาพบรรยากาศแห่งความสุข ความสุข รอนานมากคิดถึงเออทำอะไรกันคะทำเฮ็ดไก่อบเฟียงค่ะ พวกเราก็หายไปแบบหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าก็ นั่นน่ะสิ <laughs> ทำไมพวกเราถึงหายไปหลายวันนะ งงอยู่เหมือนกัน ไปหาไอ้เต้าในเต้ามีนได้ค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาตอนนี้ขอร้อง ขอ
อันนี้พุ่งพูดถึงเรื่องการเก่า
ตุ๊ตา
ยังบ่แล้วอีกบ่
ก็นี่ไอ้ไกดีเก่าได้ดีกัน ว่าไอ้ที่เก่าดีกว่า
เขาเลยซด
คนอยู่แต่การเดียว
เขาเลยซดดิเทเลย
เอาโหเขาถืออะไรเอา
นะ
เขาถืออะไร
มันถือได้หลายแบบ มันถือได้แบบนี้
มั่วมั่ว
แล้วก็แบบนี้
ใส่เตาถ่านสุก
เฉียง
ไวกว่า อ๋อ
ไปมาแล้ว
ใส่ เตาถ่านมันจะสุกไวกว่าเหรอ
อันนี้เราเฮ้ยอันใดของเราอันนี้
ระวังไหม้
รสชาติจะเปลี่ยน
คือเกี่ยวไหวนะใต้คือเราขึ้นเราขาว
ดูธุรกิจกัน
นี่
มาดูธุรกิจ
ในหนารถไม่โครถือเกี่ยวไว้
กินเหล้าขาวยืนลมชมวิวแล้ว
นั่นไง นี่เปิดเพลง
กีตาร์ให้ฟังไหมครับ
นั่งเบิ่งกองไฟ
ทำไมมึงเรียนง่ายของกูเป็นไง มึงทำดีกูพี่เอาจริง
ใคร
ทำไมกูเป็นไง
เป็นอย่าง
แม่งทำให้ทุกอย่างแล้วมันประสานงานให้ผมทุกอย่าง
เอาแล้วกูทุ่มเทมาล่ะ ที่กูทำมาทุ่มเทมาล่ะ
แล้วพี่กูโกหกผมทำไม
อะไร
มันควรจะดีกว่านี้ไหม
อีหยัง
มันไม่ชอบแล้วเธอเธอยังไลฟ์สดอยู่ปะ
ปิดไปแล้ว เป็นอะไร
มึงมาบอกให้เขาฟังดิมึงมาเสือ ยิ่งพี่จะเป็นแบบนี้ไม่ได้พี่
เดี๋ยวพ่อ
พี่ต้องให้มันชัดเจนกว่านี้ดิเวลาพี่คุยงานอ่ะ พี่ต้องมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดิ
เอาอะไรที่พี่ทำมา
พ่อมาพ่อ
มึงแม่ดอกคันคันคันไอเฮ็ดไอต้องเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เว้ย มึงรู้ออกสมัยมึงเฮ็ดงานเนี่ยให้เพื่อนฟัง
เดี๋ยวเศร้าเอาก่อนพ่อกับแม่มาแล้ว
สดยัง
ปิดแล้ว พ่อกับแม่มา Birthday to you แม่งงคนงงคือแม่ Happy birthday to you Happy Happy birthday to อะไรอะไร มาแล้ว Happy birthday ดังนี่ไหม Day to
พ่อกับแม่มาพอดีเลยหวานตื่นเลยหวาน
เป็นไงครับ ครับอ่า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 ปี Happy birthday
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย happy happy birthday happy.